สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ ก็มาส่งมอบนะครับรถสวยๆอีกหนึ่งลำครับผม อันไหนครับผม อย่าว่าเหยียบคลัตช์เด้ออย่าลืมเหยียบคลัตช์ <laughs> นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาส่งมอบนะครับรถสวยๆนะครับ อีกหนึ่งลำนะคันนี้นะครับนี่ลูกค้าแฟนเพจนะครับ เดินทางมาจบเงินสดอีกเช่นเคยนะครับกำลังจะรับตัวไปนะคันนี้ก็คือนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับเป็นโฉมรุ่นตัวเตี้ยนะครับ ปี สองพันสิบหก นี่ สวยกิ๊บเลยน็อตไม่ตีงนะคันนี้บอกเลยน็อตไม่ตีงนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากยโสธรนะครับนี่คันนี้นะ มารับตัวนะครับรถสวยๆกลับไปใช้งานนะครับ ลูกค้าแฟนเพจของเรานี่น่ารักจริงๆนะครับนะเดินทางมาจากทุกสารทิศเลยนะครับเนี่ยอยู่ไกลแค่ไหนก็เดินทางมานะครับ เพราะว่ารถเราราคาถูกนะคุณภาพดีนี่นะครับกำลังจะออกนะเดินทางนี่นะครับ เตรียมตัวเดินทางแล้วนะจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับกำลังเช็คความเรียบร้อยกันอยู่นะ <laughs> นี่นะครับ มาจากยโสหุ่นเนี่ยเนี่ยไกลบันไดก็มาเนาะลูกค้าเขาเนี่ยนะครับน่ารักมากจริงๆนะครับนี่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ลูกค้าของเราทุกท่านทุกคนนะครับ นี่นะนะครับ รอฤกษ์งามยามดีอยู่นะนี่ตอนนี้ <laughs> แต่ตอนนี้อ่านี่นะครับ เตรียมตัวไปพวกน่ะสตาร์ทชึ่งสตาร์ทชึ่งมาเนี่ยนะครับนี่นะครับ เบิกเอาเด้อเนี่ยนะครับ Hilux Revo นะครับคันงามนะ ราคาเบาๆนะครับ ปี สองพันสิบหก นี่ ออกตัวไปแล้วนะครับ ไปโชคหมานครับโชคหมานเด้อนี่นะครับ ไปแล้วนะครับอ้าวนะครับพวกน่ะไปแล้วนะครับ รับตัวไปเรียบร้อยนะครับ นี่ลูกค้าของเรานะครับอ้าวดากแมบแมบไปอีกแล้วพวกนะ <laughs> เห็นตาดากแมบแมบพวกน่ะนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วครับ รับตัวเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ลูกค้าของเรานะอ่ะนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับรถยนต์มือสองนะครับ คุณภาพดีราคาถูกนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ หรือใครนะครับสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยนะครับ แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ